เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟังและพิจารณาดูพระสูตร
พระพุทธองค์คือผู้ทรงชี้ให้รู้จักทุกข์ พระศาสดาตรัสกับภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่ง ว่ายล่องกระแสแม่น้ำลงไป เพราะเหตุสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจ บุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่ง เห็นบุรุษผู้นั้นแล้วร้องบอกว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านย่อมว่ายล่องตามกระแสแม่น้ำ เพราะเหตุสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจโดยแท้ แต่ว่าทางเบื้องล่าง มีว่วงน้ำ ประกอบด้วยคลื่น ประกอบด้วยน้ำวน มียักษ์ มีรากสด ซึ่งเมื่อท่านไปถึงแล้วจักต้องตาย หรือได้รับทุกข์เจียนตาย ภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้ว่ายล่องตามกระแสนั้น ครั้นได้ฟังแล้ว ก็พยายามว่ายกลับทวนกระแส ทั้งด้วยมือและด้วยเท้าทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย คำอุปมานี้เราผูกขึ้น เพื่อให้รู้เนื้อความ นี้เป็นเนื้อความ คือคำว่ากระแสแม่น้ำ เป็นชื่อแห่งตัณหาคำว่าสิ่งน่ารักน่าเพลินใจ เป็นชื่อแห่งอายตนะหกในภายในคำว่าทางเบื้องล่างมีว่วงน้ำ เป็นชื่อแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าคำว่าคลื่น เป็นชื่อแห่งความโกรธและความคับแค้นคำว่าน้ำวน เป็นชื่อแห่งกามคุณห้าคำว่ายักษ์และรากสด เป็นชื่อแห่งมาตุคามคำว่าทวนกระแส เป็นชื่อแห่งเนกขัมมะคำว่าพยายามด้วยมือและเท้า เป็นชื่อแห่งการปรารภความเพียรคำว่าบุรุษผู้มีจักษุยืนอยู่บนฝั่ง เป็นชื่อแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดังนี้ เอวัง โยม พระศาสดาชี้ให้รู้จักทุกข์ พระองค์เป็นเพียงผู้บอกทางให้พ้นทุกข์เท่านั้น จะพ้นจากทุกข์ได้ต้องพึ่งตนพึ่งธรรม จากพระสูตรนี้มีคำที่ควรรู้รายละเอียดก็คือ อายตนะในภายในหก มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า คือเครื่องร้อยรัดห้าอย่าง มีสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปัตตปรามาส กาม พยาบาท กามคุณห้าก็คือความคิดติตรึกไปในสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าเพลินใจ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย คำว่ามาตุคามก็คือผู้หญิง คำว่าเนกขัมมะคือออกจากกามหรือการออกบวชนะ เจริญธรรม